สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เดินหน้าอาเซียนค่ะ ค่ำคืนนี้อยู่กับเราสองคนดิฉันทิพากรสุภลักษณ์ค่ะ
ดิฉันทันชนกจงยศยิ่งค่ะ เดี๋ยววันนี้ช่วง ASEAN Direct นะคะ จะไปกันที่ประเทศคู่ค้านั่นก็คือเกาหลีใต้นะคะ ตอนนี้กำลังมีเรื่องมีราว
ค่ะ
นั่นก็คือการปั่นอันดับของเพลงที่ฮิตติดชาร์ตที่ประเทศเกาหลีใต้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งประชาชนก็เริ่มสงสัยแล้วว่าทำไมมันมีเพลงมาติดอันดับเยอะเหลือเกินนะคะ ในแต่ละวันค่ะ เดี๋ยวมาติดตาม แต่ว่าช่วงนี้ไปเริ่มต้นกันที่ ASEAN Headlines ค่ะ
ASEAN Headlines ในวันนี้นะคะ เราจะไปเริ่มกันที่ประเทศเวียดนามค่ะ โอ้โห ตอนนี้เนี่ยกำลังเนื้อหอมเลยนะคะ ดึงดูดชาวต่างชาติมาลงทุนมากมายค่ะ มีพาดหัวจากหนังสือพิมพ์ตัวแฉนิวส์บอกว่า Vietnam on track to replace China as new manufacturing hub เวียดนามค่ะจ่อแทนจีน เป็นศูนย์กลางการผลิตแห่งใหม่ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญหลายคนนะคะออกมาบอกว่าด้วยการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศหรือว่า เอฟ ดี ไอ ที่ไหลเข้าสู่ภาคการผลิตในเวียดนามเนี่ยทำให้ตอนนี้เวียดนามมีโอกาสก้าวกระโดด แล้วก็เข้ามาแทนที่ประเทศจีนในการเป็นศูนย์กลางการผลิตแห่งใหม่ค่ะ ผู้อำนวยการธนาคารโลกประจำเวียดนามที่ชื่อว่าวิกตอเรียควักวานะคะบอกว่า เอฟ ดี ไอ ที่ไหลเข้าภาคการผลิตเวียดนามเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา แล้วก็มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นอีกด้วยในอนาคตค่ะ สถิติทางการเวียดนามเองก็ระบุว่าช่วง เก้า เดือนแรกค่ะ มีนักลงทุนต่างชาติลงทะเบียนสำหรับโครงการด้านการผลิตคิดเป็นมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าร้อยละ หกสิบหก ของมูลค่าทั้งหมดค่ะ ปีที่ผ่านมาภาคการผลิตเวียดนามดึงนักลงทุนต่างชาติได้คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสอง ของทุนจดทะเบียนทั้งหมด ทีนี้แม้ว่าสัดส่วน เอฟ ดี ไอ ของภาคการผลิตในเวียดนามนะคะ จะยังเล็กอยู่เมื่อเทียบกับประเทศอย่างจีน อินโดนีเซีย แล้วก็ไทย แต่ภาคการผลิตเวียดนามถือว่ามีศักยภาพมากกว่า เนื่องจากมีทำเลที่ตั้งที่ดี แรงงานก็มีเยอะค่ะ ค่าจ้างแรงงานก็ยังต่ำอยู่ นอกจากนี้ค่ะ เวียดนามก็ยังได้รับประโยชน์จากข้อตกลงการค้าเสรีอื่นๆอีกด้วย ทีนี้ทางด้านนายเชิญบักหะค่ะ ประธานธนาคารเพื่อการลงทุนและการพัฒนาของเวียดนามเนี่ยมองเห็นโอกาสของเวียดนามว่ามาจากการเปลี่ยนแปลงของผู้ผลิตต่างชาติเนี่ยนะคะ เขาย้ายการลงทุนจากจีนมายังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ เพราะว่าทางจีนเองก็กำลังเผชิญภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัว แล้วก็ค่าจ้างแรงงานในจีนที่เพิ่มสูงขึ้นค่ะ นอกจากนี้นายเฉินบักหะค่ะยังมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวียดนามได้เรียนรู้จากจีนด้วยนะว่าในการที่จะกลายเป็นศูนย์กลางการผลิตของโลกเนี่ยจะต้องหลีกเลี่ยงผลกระทบทางลบที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างกระบวนการดำเนินงาน เช่นมลพิษทางสิ่งแวดล้อม ช่องว่างรายได้ แล้วก็การละเมิดแรงงานค่ะ ทางด้านเลขาธิการสภาหอการค้าและอุตสาหกรรมแห่งเวียดนามค่ะ ก็ได้ออกมาเรียกร้องนะให้รัฐบาลเนี่ยสนับสนุนธุรกิจท้องถิ่นมากขึ้น แล้วก็ให้ความช่วยเหลือด้านการเงินมาตรการต่างๆ ที่จะทำให้บริษัทท้องถิ่นของเวียดนามเองมีเทคโนโลยีใหม่ๆมาช่วยในการผลิตนะคะ จะได้สู้กับชาวบ้านเขาได้ค่ะเพราะว่าขณะนี้เนี่ยมีผู้ผลิตเวียดนามเพียงร้อยละ สาม สิบหก ที่มีส่วนร่วมในเครือข่ายการผลิตทั่วโลก ถ้าเทียบกับไทยและมาเลเซียที่ตอนนี้มีร้อยละ หกสิบ แล้วค่ะ ในขณะที่ตัวแทนองค์การส่งเสริมการค้าต่างประเทศของญี่ปุ่นค่ะบอกว่าเวียดนามเนี่ยจำเป็นต้องพัฒนาอุตสาหกรรมสนับสนุนต่างๆนะคะแล้วก็ควรปรับปรุงระบบกฎหมายด้วยเพราะว่านักลงทุนญี่ปุ่นเองมองว่าการขาดความโปร่งใสในการควบคุมเรื่องต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดเลยในการลงทุน
ค่ะ ค่ะแต่ก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีของเวียดนามนะคะที่ได้พัฒนาในภาคการผลิตมากขึ้นค่ะมีอีกประเทศหนึ่งในอาเซียนนะคะที่เวลาจัดอันดับทีไรค่ะก็ติดอันดับต้นๆทุกทีเลยแล้วก็ตอนนี้ติดอันดับหนึ่งมาหลายปีแล้วนะคะของการจัดอันดับประเทศที่ง่ายต่อการเข้าไปดำเนินธุรกิจมากที่สุดในโลกนั่นก็คือประเทศสิงคโปร์ค่ะพาดหัวจาก
ค่ะ
The Straits Times นะคะบอกว่า Singapore still tops for doing business says World Bank ธนาคารโลกยกสิงคโปร์เป็นประเทศที่ง่ายต่อการทำธุรกิจที่สุดเลยนะคะก็มีการออกรายงานเป็นชาร์ตประจำปีเลยนะคะก็คือ Doing Business สองพันสิบหก ค่ะก็เป็นอันดับการประกอบธุรกิจประจำปีว่ามันง่ายขนาดไหนนะคะ สองพันสิบหก ค่ะยังพบว่าประเทศสิงคโปร์นำมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นอันดับหนึ่งติดต่อกันหลายปีแล้วค่ะสำหรับปีนี้นะคะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ประเทศและเขตเศรษฐกิจที่อยู่ในอันดับนี้ด้วยนะคะอย่างสิงคโปร์เนี่ยอันดับหนึ่งอันดับสองก็คือนิวซีแลนด์ค่ะสามเดนมาร์กสี่เกาหลีใต้นะอยู่ในเอเชียห้าฮ่องกงค่ะหกสหราชอาณาจักรเจ็ดสหรัฐอเมริกาแต่ทีนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
พอเข้ามาดูนะคะยังมีประเทศอื่นๆที่น่าสนใจอย่างเช่นกลุ่ม บริกส์ หรือว่ากลุ่มประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่อย่างเช่นจีนนะคะคืออันดับร่วงลงไปนะตกลงไปอยู่ที่อันดับ แปดสิบสี่ บราซิลตกลงไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก แอฟริกาใต้อันดับที่ เจ็ดสิบสาม ตกเหมือนกันแต่มีรัสเซียกับอินเดียนะคะที่อันดับขยับขึ้นค่ะก็สามารถไปทำธุรกิจได้สะดวกสบายง่ายยิ่งขึ้นอาจจะอันดับไม่สูงมากแต่ก็ถือว่ายังโอเคนะคะในขณะที่มาเลเซียเข้ามาดูที่อาเซียนบ้างนะคะอันดับค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะปีนี้อยู่อันดับที่ สิบแปด ส่วนไทยอยู่อันดับที่ สี่สิบเก้า ตกลงมาจากปีที่แล้ว สอง อันดับนะคะทั้งนี้ก็มีสาเหตุอย่างเช่นคือเขาก็รายงานมาบอกว่าขั้นตอนความสะดวกในการขอสินเชื่อของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เนี่ยอาจจะยัง ล่าช้านะคะรวมถึงการเข้าถึงข้อมูลเครดิตแล้วก็การขอใบอนุญาตจัดตั้งธุรกิจในไทยก็ยังใช้เวลานานพอสมควรเลยทีเดียวค่ะในขณะประเทศอื่นของอาเซียนนะคะเวียดนามอยู่อันดับที่ เจ็ดสิบสอง ฟิลิปปินส์อันดับที่ หนึ่งร้อยสาม และอินโดนีเซียอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยเก้า คือถ้าดูแล้วเนี่ยไทยก็ไม่ได้ขี้เหร่นะในอาเซียน
ค่ะ
สิบ ชาติก็ยังอยู่เป็นอันดับที่ สาม รองจากสิงคโปร์และมาเลเซียค่ะ
คือจริงๆนะคะหลายชาติก็ยังอยากจะมาลงทุนธุรกิจในไทยอยู่ดีด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
พูดถึงเรื่องของการลงทุนค่ะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการให้บริการรถโดยสารกันบ้างดีกว่าค่ะเราจะไปกันที่สปป.ลาวนะคะตอนนี้ค่ะมีพาดหัวจากหนังสือพิมพ์ The Vientiane Times บอกว่า Bringing order to tuk-tuk services นครหลวงเวียงจันทร์เตรียมจัดระเบียบบริการรถโดยสารค่ะมีการตั้งข้อสังเกตที่นครหลวงเวียงจันทร์ค่ะว่าบรรดาคนขับรถโดยสารทั้งหลายเนี่ยจะชอบหยาบคายกับชาวต่างชาติเวลาถูกถามถึงค่าโดยสารที่แพงเกินไป ทีนี้รถโดยสารที่ว่านี้บ้านเขาเรียกว่าตุ๊กตุ๊กเหมือนกันคือที่กัมพูชาก็มีตุ๊กตุ๊กนะ
ค่ะ ลักษณะเหมือนบ้านเราไหมคะ
ก็ไม่เหมือนคล้ายๆอ่ะเดี๋ยวจะอธิบายคือมีรถตุ๊กๆแล้วก็รถจัมโบ้เขาเรียกกันสองประเภทนี้นะคะรถตุ๊กๆเนี่ยดูลักษณะแล้วเนี่ยเหมือนกับที่บ้านเราเรียกว่ารถสกายแล็บก็คือว่าเป็นสามล้อนะคะแล้วก็คนนั่งเนี่ยนั่งได้มากกว่าในขณะที่รถบ้านเราเนี่ยรถที่เขาเรียกว่ารถกระป๋อเนี่ยจะเป็นสี่ล้อแล้วก็จำนวนผู้โดยสารเนี่ยได้เยอะอันนั้นเนี่ยน่าจะเทียบเท่ากับจัมโบ้เพราะว่าอย่างของสปป.ลาวเนี่ยนะคะทั้งจัมโบ้และตุ๊กๆเป็นรถโดยสารที่เป็นสามล้อแต่ว่าขนาดที่ให้บริการผู้โดยสารเนี่ยจะใหญ่กว่าของบ้านเราค่ะ
ค่ะ อืม จัมโบ้ก็ชื่อแบบจัมโบ้สมชื่อนะคะใหญ่ขึ้นนิดนึง
อ่านะคะทีนี้นายศรีบุญเฮืองชุมพลภักดีค่ะประธานสมาคมตุ๊กตุ๊กและก็จัมโบ้แห่งนครหลวงเวียงจันทร์บอกว่าสมาคมเนี่ยมีสมาชิกตุ๊กตุ๊กและจัมโบ้ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คันในขณะที่คนขับจำนวนน้อยกว่าร้อยคนเองค่ะที่ไม่ต้องการเป็นสมาชิกอย่างไรก็ตามค่ะทางสมาคมบอกว่าไม่ทราบจริงๆว่าคนขับคนไหนเนี่ยหยาบคายต่อผู้โดยสารหรือว่าบังคับข่มขู่ให้ชาวต่างชาติจ่ายค่าโดยสารราคาสูงค่ะคือก่อนหน้านี้เนี่ยทางสมาคมเขาเคยพิมพ์รายการค่าโดยสารที่เรียกเก็บตามเส้นทางปกติรอบเมืองและราคาเนี่ยก็จะติดไว้ในรถตุ๊กๆแล้วก็จัมโบ้บางคันเท่านั้นแต่ทุกวันนี้ค่ะป้ายราคาเนี่ยถูกแกะออกไปแล้วก็คนขับก็บอกราคาเองนะคะที่แพงขึ้นทีนี้ทางสมาชิกสมาคมและทางการนครหลวงเวียงจันทร์เขาก็กำลังถกการแลกเปลี่ยนความเห็นว่าจะให้รายการอัตราค่าโดยสารที่ดีที่สุดในแต่ละเส้นทางเนี่ยแก่ประชาชนและผู้ใช้บริการอย่างไรตัวนายศรีบุญเฮืองเองค่ะบอกว่าราคาค่าโดยสารเนี่ยอาจจะหลากหลายแล้วก็ผู้โดยสารเนี่ยควรต่อราคาเสมออันนี้คือแนะนำนะคะถ้าเกิดคนขับคนนึงเก็บแพงอ่ะก็เดินจากไปเลยแล้วก็ไปหาคนอื่นแทนค่ะทีนี้ทางด้านองค์การบริหารจัดการและพัฒนานครหลวงเวียงจันทร์หรือว่าชื่อว่าวูด้าเนี่ยนะคะเขากำลังหาวิธีแก้ไขปัญหาการจราจรที่วุ่นวายโดยเฉพาะบริเวณตลาดสาวคือหลายคนเนี่ยมักจะนำยานพาหนะไปจอดตรงนั้นซึ่งผลการศึกษาของวูด้าเนี่ยแนะนำให้เปลี่ยนกฎจราจรการจอดรถในปัจจุบันเพราะว่าการจอดทุกวันนี้เนี่ยจำกัดการไหลเวียนของจราจรในเวียงจันทร์ผู้ใช้รถใช้ถนนก็บ่นเป็นประจำเลยค่ะโดยเฉพาะในชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยนะคะที่มันจะมียานพาหนะบางชนิดเนี่ยยาวออกมาไงแล้วก็พอจอดปุ๊บก็จะยื่นหน้าออกไปบนท้องถนนค่ะบางครั้งตุ๊กๆหรือว่าจัมโบ้เองก็จะออกนอกถนนแล้วก็ไปจอดบนดินที่เป็นพื้นที่โล่งเพราะว่าง่ายต่อการรับส่งผู้โดยสารค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นลักษณะปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นคล้ายๆกับบ้านเรานะคะรวมทั้งหลายๆชาติในอาเซียนด้วยค่ะเอาละค่ะตอนนี้ช่วงอาเซียน
ค่ะ
Travel นะคะคุณเกศปริยาแก้วแสนเมืองจะพาไปทำความรู้จักย่านชินจูกุประเทศญี่ปุ่นค่ะที่กรุงโตเกียว
คนบางวาสวัสดีค่ะ อาเซียน Travel กับเกตปริยาแก้วแสนเมือง วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับย่านชินจูกุ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นค่ะ ย่านชินจูกุ แหล่งบันเทิงและแหล่งช้อปปิ้งขนาดใหญ่ เป็นศูนย์รวมแฟชั่นเก๋ๆเท่ๆของเหล่าบรรดาแฟชั่นนิสต้า สถานีรถไฟชินจูกุ เป็นสถานีที่พลุกพล่านที่สุดในโลก เพราะว่ามีผู้โดยสารใช้บริการขึ้นลงมากกว่า สาม ล้านคนต่อวัน ช่วงเวลาที่หนาแน่นก็คือช่วงเวลาเร่งด่วนตอนเช้าที่คนไปทำงาน และตอนเย็นหลังเลิกงานค่ะ ทางด้านตะวันตก ย่านนี้เต็มไปด้วยตึกระฟ้าหลายอาคาร มีทั้งโรงแรมและอาคารที่ทำการรัฐบาลกรุงโตเกียว ที่อนุญาตให้ประชาชนสามารถเข้าชมได้ฟรี ส่วนทางด้านตะวันออก นั่นก็คือคาบุกิโช ย่านบันเทิงยามราตรีที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น ซึ่งจะคึกคักตั้งแต่เวลา หกโมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ
น่าไปเที่ยวนะคะโอ้โหคนเยอะเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ คนเยอะนี่ต้องเบียดขึ้นรถไฟให้ได้ก่อนนะ ไปย่านนั้นค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้นะคะเดี๋ยวไปพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมา ASEAN Direct ไปเกาหลีใต้ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเดินหน้าอาเซียนค่ะช่วงนี้เป็นเวลาของ ASEAN Direct เราจะไปกันที่ประเทศเกาหลีใต้ค่ะพูดคุยกับคุณมอนิก้าหรือว่าคุณ Gee-hyun Suk ค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการจัดอันดับเพลงที่เกาหลีใต้ว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยมันถึงมีเพลงยอดฮิตขึ้นมาตลอดเวลาขนาดนั้นนะคะตอนนี้เธออยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
Hello, good evening there, Monica. How are you?
안녕하세요
Hi. Hi, guys. 안녕하세요.
Okay, so Monica, Korea's online music charts have been under fire for unfair practices and suspected chart rigging.
Yep.
Uh, and K-pop is, you know, is famous all over the world.
Mm-hmm.
But why is the industry that, uh, you know, attracts a lot of money every year, there's something going on like this?
Mm-hmm. Yeah. Well, so some people have wondered why uh, K-pop has so many chart-topping debuts or new releases, and they're questioning how trustworthy the K-pop charts are.
Mm-hmm.
And surprisingly, uh, some industry insiders and experts have confirmed that the online charts are prone to manipulation.
อือฮึ
A major issue with the charts today is hoarding, allegedly by fans or brokers.
Mm.
To uh, it's an action to push certain songs up the charts, uh, particularly upon their release. And at the center of the problem is the existence of real-time charts, which are refreshed approximately every hour.
Mm.
And these charts allow for twenty-four number one songs every day.
อือฮึ
So basically, the logic here is if you hit number one just for one
อืม
Mm.
hour, you can claim that you have uh, had a number one song.
Mm-hmm.
So what does it mean for the singers to have that number one song? Of course, they earn much money from it, but what are the other factors?
Well, it matters a lot to singers and, uh, record labels or other, uh, entertainment agencies because those chart scores are taken into consideration when deciding rankings on music programs
Mm.
or rewards at the end of this year.
Okay.
And according to writers for major radio programs who asked to remain anonymous, uh, chart rankings also play a part in determining which artists are chosen to, uh, make appearances on T V and radio shows as well.
อือฮึ
Okay, so Monica, I assume that the practice must have been there for a while, but why is it now
Mm-hmm.
that it's so controversial again?
Well, uh, the problem of hoarding was brought into the uh, public spotlight recently after a media outlet revealed the scores of suspicious user accounts on Melon, which is the largest music service provider here in Korea, allegedly for, uh, used for hoarding.
Mm.
And like you said, uh, the issue was first brought up in two thousand thirteen, and this is not a new topic.
Mm-hmm.
But then four of K-pop's largest entertainment agencies, uh, Y G, S M, J Y P, and Star Empire, they asked for a state investigation of brokers who offer, uh, to manipulate the charts for large fees.
อือฮึ
Uh, but the case was thrown out due to insufficient evidences.
อือฮึ alright
Okay, thank you very much for your report this evening.
กัมสมิดา
Thank you, guys.
Bye.
บายค่ะตอนนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ที่ประเทศเกาหลีใต้นะคะเพราะว่าคนก็ชักจะสงสัยว่าเอ๊ะเวลามีการจัดอันดับเพลงออนไลน์ทีไรเนี่ยทำไมเพลงมันขึ้นอันดับเปลี่ยนกันเร็วมากแล้วก็บ่อยมากเลยนะคะก็เลยสงสัยกันว่ามันน่าจะมีการปั่นอันดับเพลงขึ้นมาค่ะ
ค่ะอืมนะคะก็การปั่นอันดับเพลงเนี่ยนะคะจริงๆแล้วค่ะเขาบอกว่ามันไม่ได้เพิ่งเกิดค่ะแต่ว่าเกิดขึ้นครั้งแรกปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ช่วงนั้นก็มีบริษัท K-Pop ยักษ์ใหญ่เนี่ยนะคะอย่าง
ค่ะ
วาย จี เอส เอ็ม เอ่อ เจ วาย พี แล้วก็ Star Empire เนี่ยตอนนั้นเรียกร้องให้รัฐตรวจแสเอ่อตรวจสอบตัวแทนนายหน้าผู้เสนอตัวจัดอันดับเพลงค่ะเพื่อแลกกับเงินจำนวนมากแต่ว่าเรื่องก็หลุดไปเพราะว่าหลักฐานไม่พอค่ะ
ค่ะซึ่งก็เขาบอกว่าการปั่นกระแสเนี่ยอาจจะเป็นแฟนเพลงทำก็ได้นะหรือว่าตัวแทนนายหน้าก็จะพยายามดันให้เพลงบางเพลงเนี่ยติดอันดับตั้งแต่เพิ่งปล่อยออกมาเลยนะคะแล้วมันมันมันเป็นปัญหายังไงเป็นปัญหานะคะเพราะว่าชนิดที่ว่าหนึ่งเพลงเนี่ยติดอันดับหนึ่งในหนึ่งชั่วโมงชั่วโมงถัดไปนี่เปลี่ยนเพลงแล้วเท่ากับว่าหนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะอาจจะมีเพลงติดอันดับหนึ่งถึงยี่สิบสี่เพลงเลยทีเดียวซึ่งการขึ้นติดอันดับยอดนิยมของเพลงเพลงหนึ่งเนี่ยสำคัญต่อศิลปินและค่ายเพลงมากด้วย
ค่ะ อืม ชั่วโมง ค่ะ ใช่ค่ะทีนี้บางคนก็ตั้งคำถามว่าอ้าวถ้าเกิดเพลงของคุณติดอันดับหนึ่งชั่วโมงเนี่ยคุณก็อ้างได้แล้วเหรอว่าเพลงคุณขึ้นติดอันดับหนึ่งของเพลงยอดนิยมแล้วค่ะทีนี้ว่าถ้าเกิดสมมติขึ้นอันดับเนี่ยแน่นอนก็จะมีผลนะคะไปการตัดสินอันดับเพลงต่างๆการตัดสินรางวัลช่วงสิ้นปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ยังมีส่วนชี้ว่าศิลปินคนไหนจะได้รับเชิญไปร่วมรายการโทรทัศน์และวิทยุค่ะ
ค่ะ คือถ้าดูเหมือนว่าเอ๊ะเพลงติดอันดับหนึ่งดูดังๆเนี่ยสื่อก็อยากสนใจสัมภาษณ์นะคะว่าเอ๊ะทำไมเพลงฮิตติดชาร์ตนะคะก็เป็นสิ่งที่ตอนนี้คนในวงการเพลงเกาหลีรวมทั้งแฟนๆเพลงเนี่ยค่ะก็กำลังสนใจเรื่องนี้อยู่เหมือนกันค่ะ
อืม ใช่ ค่ะอาจจะเรื่องของ K-Pop นะคะเดี๋ยวเรากลับมาที่บ้านเรากันบ้างดีกว่าหลายๆคนค่ะคงจะเคยได้ยินรางวัลซีไรต์นะคะแล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเองนะคะก็คณะกรรมการตัดสินผลงานวรรณกรรมรางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียนหรือว่าซีไรต์เนี่ยก็ประกาศผลงานที่ได้รับรางวัลประจำปีนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ
ปีนี้อยู่ในกลุ่มนวนิยายนะคะ เรื่องไส้เดือนตาบอดในเขาวงกตแล้วก็เพิ่งจะเปิดตัวนักเขียนไปเมื่อสัปดาห์นี้เองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สาเหตุอะไรอะไรเป็นแรงบันดาลใจของเธอไปติดตามกันค่ะ
นะครับ เล่ม ไส้เดือนตาบอดในเขาวงกตเนี่ยนะครับ
รางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียน หรือ ซีไรต์ ที่ย่อมาจากคำว่า Southeast Asian Writers Awards ที่มอบรางวัลให้แก่ผลงานของนักเขียนจากประเทศสมาชิกอาเซียน ซึ่งรางวัล ซีไรต์ มีมากกว่า สามสิบเจ็ด ปีแล้ว หรือตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยโรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลกรุงเทพ และได้ดำเนินการคัดสรรและมอบรางวัลให้แก่ผลงานวรรณกรรมที่เหมาะสมเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน สำหรับผลงานวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียนประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หนังสือที่ได้รับรางวัลได้แก่นวนิยายเรื่องไส้เดือนตาบอดในเขาวงกต แต่งโดยคุณวีรพรนิติประภา ซึ่งเป็นผลงานเขียนเล่มแรกของตัวเธอเอง และประสบความสำเร็จด้วยรางวัลการันตี
แล้วอะไรคือแรงบันดาลใจของพี่วีรพรที่รังสรรค์ผลงานชิ้นนี้ขึ้นมาครับ
อ่า ความขัดแย้งค่ะ ความขัดแย้งในประเทศ แล้วก็ เอ่อ มายาคติของความขัดแย้งนั้นๆ คือหมายถึงว่าความขัดแย้งมันมีหลาย หลายมิตินะคะ มันไม่ได้บอกว่า เอ่อ ในความขัดแย้งมันมีเรื่องเรื่องเดียวที่ทำให้เกิดความขัดแย้งมันมีเยอะมาก แต่ว่าประเด็นที่ ที่พี่มองคือมายาคติ อ่า พี่สะท้อนผ่านเรื่องรัก <coughs> เพราะว่าพี่ พี่มองว่า มันไม่ใช่ อคติที่ทำให้เรา ขัดแย้งกัน แต่ว่ามันคืออุดมคติต่างหาก ความมืดบอดมั้งคะ การที่เราไม่รู้ว่าเราอยู่ในเขาวงกต เราไม่รู้ว่าเราถูกครอบงำโดย มายาคติ แต่ใน ใน ในประเด็นครอบครัวด้วยจริงๆ เอ่อ เราคงไม่มีครอบครัวเพอร์เฟกต์กันหรอกในแต่ละคนน่ะนะคะ มันก็จะมีส่วนนั้นขึ้นมาส่วนหนึ่ง แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่พี่เล่าเรื่องครอบครัวยาวนานในเรื่อง เพราะว่า เอ่อ พี่ต้องการจะบอกว่ามายาคติเป็นสิ่งที่ เป็นมรดกตกทอดได้ คือมันมาจากอีกยุคหนึ่งสู่อีกยุคหนึ่ง จากคนรุ่นหนึ่งไปสู่คนอีกรุ่นหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ทั้งนี้คณะกรรมการมีความเห็นตรงกันว่า นวนิยายเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ด้านกลับสำหรับคนรุ่นใหม่ เพื่อการหลุดพ้นจากความบอดใบ้ทางปัญญา และการไร้ศรัทธายึดเหนี่ยวในวิถีชีวิต
เป็นงานที่มีภาษาที่งดงามนะ คนผู้เขียนเนี่ย ใช้ภาษาที่งดงามแล้วรู้จักที่จะเชื่อมต่อเรื่องราวของศิลปะต่อศิลปะ แต่ในขณะเดียวกันก็มีความขัดแย้งกันในเรื่องของการใช้ชีวิตของคนยุคใหม่ ซึ่งซึ่งอาจจะมีเรื่องของความรักเรื่องของอะไรที่เป็นเกณฑ์อยู่ แต่ในขณะเดียวกันในตัวละครบางตัวในนั้นก็ยังมีวุฒิภาวะนะครับ ซึ่งซึ่งอาจจะไม่คนใช่คนยุคใหม่แต่มีวุฒิภาวะในการดำรงชีพมากกว่า คนยุคใหม่ที่ที่อยู่ในการดำรงชีพ อันนั้นเป็นเรื่องของไส้เดือนมันต้องอ่านนะครับ
ทั้งนี้แม้ว่ามีคำกล่าวที่ว่าคนไทยอ่านหนังสือไม่เกิน แปด บรรทัด แต่การรังสรรค์ผลงานของนักเขียนอย่างต่อเนื่อง พร้อมมีรางวัลดีๆออกมารับประกัน ก็เป็นสิ่งยืนยันว่าคนไทยยังคงให้ความสนใจกับการอ่านอยู่ไม่มากก็น้อย ซึ่งงานพระราชทานรางวัลซีไรต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะมีขึ้นในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม ณ โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลกรุงเทพมหานคร อภิเดช จันทรภูมิ ทีมข่าวอาเซียนสปริงนิว รายงาน
อืมนะคะ
เป็นวรรณกรรมอีกเล่มที่น่าไปอ่านนะคะชื่อเรื่องเนี่ยดิฉันชอบมากเลยไส้เดือนตาบอดในเขาวงกตคือทั้งตาบอดด้วยแล้วไปติดอยู่ในเขาวงกตด้วย
ค่ะ งงนะกว่าจะหาทางออกเจอค่ะ
อ่า ค่ะ ใช่ค่ะอ่ะ
อ่าเดี๋ยวช่วงนี้ไปไหนต่อคะ
ค่ะไปกันที่อาเซียนควิซีนนะคะคุณพินทุออนอุทัยวันยังคงอยู่ที่ร้านอาหารเวียดนามเลอไมอันค่ะแต่ว่าเมนูจะเป็นอะไรไหนไปนั้นไปติดตามค่ะ
เมนูถัดมาก็คือแหนมเนืองนะคะ จะมีชื่อเวียดนามก็เรียกเหมือนภาษาไทยเราเลยค่ะ อันนี้เนี่ยของเราจะทานสะดวก เพราะว่าเราจะห่อสำเร็จให้แล้วอะค่ะ ส่วนผสมข้างในจะมีหมูย่างนะคะ มีกล้วย มีแตงกวา มีมะม่วงนะคะ แล้วก็มีกระเทียมกับพริกค่ะ น้ำจิ้มจะมีรสชาติสามรสนะคะ จะออกเปรี้ยวหวาน แล้วก็จะมีเค็มนิดหน่อยค่ะค่ะ
แหนมเนืองห่อท่อสำเร็จนะคะ
ค่ะ
คือห่อมาให้แล้วเป็นท่อเป็นทิวบแบบนี้เลยค่ะ
อ่าใช่ค่ะ ค่ะ
อ่า ปิดท้ายนะคะด้วยเพลงนะคะ คุณโมนิก้ามีเพลงมาฝากจากเกาหลีใต้ค่ะ ชื่อว่าเพลง Like Oh Ah ศิลปิน Twice ค่ะ ก็เป็นกลุ่มศิลปินสาวนะคะ ก็เนื้อเพลงบอกว่า โอ้โห อยากจะ fall in love หรือว่าตกหลุมรักนั่นเอง
ค่ะแล้ววันนี้ก็หมดเวลาของรายการเดินหน้าอาเซียนแล้วนะคะเราสองคนและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ